ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยา จนฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน รักได้ทุกเรื่องที่ฉันเป็น รักไม่ว่าเป็นเมื่อเช่น ไร จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ เห็นค่าของสิ่งของสิ่งนี้ที่แบบเคยไม่มีใครต้องการ ขอบคุณขอบคุณจริงๆ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รักเข้ามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกันคนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รักเข้ามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่า อะไรได้มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ สิ่งที่มีชีวิตต่อจากนี้ คือรักเธอ ขอบคุณครับขอบคุณจริง
ก็ ได้เก่งมากเลยเก่งมาก
ๆ
ทิชชู่ขอทิชชู่นะครับ อ่าผมมารอได้นี่
จะหล่อแล้ว ก็ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เหรอ จริงๆเอ่อเราอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผม คือ
โอ้โห ให้มาเป็นขโยงเลย
จริง
เนี่ยเข้าหนึ่งมือแล้วนะใช่ไหม
เช็ดตัวยังได้เลย ก็ เอาจริงๆก็ อย่างที่เราบอกนั่นแหละครับผมถ้าไม่มีพวกคุณ เราก็เหมือนไม่มีค่าอะไร ใช่ครับผมการที่มีพวกคุณอยู่มันคือ สิ่งที่ ดีที่สุดในชีวิตเรา จริงๆครับผม ถ้าไม่มีพวกคุณเราก็ไม่มีกำลังใจเลยที่แบบ เราจะทำผลงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมเราก็เลยพยายามทำทุกอย่าง ให้มันดีที่สุดเพื่อตอบแทนพวกคุณทุกคน ก็หวังว่ามันจะดีพอนะครับผม แล้วก็ พอแล้วไม่ร้องละเพลงบ้าง เพลงบ้าง
พอสคริปต์มาแล้วโอเค
อืม
โอเคเอ่อที่ร้องไปเพลงเมื่อกี้คือช่วงที่ดีที่สุดครับผมจริงๆเพลงนี้ตอนแรกคิดว่าให้แฟนคลับ เอ๊ะแต่ความหมายมันไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่หว่า
ก็บอกเขาไปว่าคำหมายมันย้อนแย้งอยู่นะ
เออความหมายมันย้อนแย้งมากเลย
แต่แต่เขาอะที่เขาบอกผมมาคือเขาอยากได้ช่วงที่ดีที่สุดนั่นคือ keyword ที่แบบ
ใช่ ช่วงที่ดีที่สุด
ใช่
ครับผมผมก็เลยเลือกเพลงนี้แต่ว่าโอเคเพลงนี้ผมก็เลยสื่อไปถึงตัวละครทีมเนาะเออแบบว่า เหมือนเป็นการเล่าเรื่องราวระหว่างผมกับทีมที่ เราโตมาด้วยกันเราผ่านอะไรมาด้วยกันแล้วทำให้ผมมาอยู่จุดนี้ก็เลยอยากแบบย้อนวันวานกับตัวละครทีมแล้วก็ส่งตัวละครทีมกลับนิยายแล้วแบบจริงๆสักทีครับผมเพลงนี้นะครับ ช่วงที่ดีสุดครับผม
ก็ ซึ้งกันไปเยอะแล้วที่จริงก็ไม่มันมันก็เป็นอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงคือ
เอาจริงนะ
เอาขอ
พี่ๆทุกคนอ่ะเป็นไบโพล่าแล้วเออ
จริง แบบขอเธอขอทิชชู่หน่อยครับแป๊บเดียวขึ้นมาเต้นอีกแล้วเอาทิชชู่ทิ้งขอขอทิชชู่หน่อย
เนี่ยไม่ต้องไปไกลเลยแท็กซี่พี่ครับไปพระโขนงค่ะแล้วก็เฮ้ยพี่กลับเลยกลับเลย
มันแบบขึ้นลงขึ้นลงนะแบบแท็กซี่แบบดึงเบรกมือ
ขึ้นลงขึ้นลง
drift เลยฮะใช่ก็
ครับผม
ต่อไปเราก็จะ drift กันต่อไปครับผมก็
ครับผมบอกเลยว่าต่อไปนี่ช่วงมหากาพย์ครับผม
จริงฮะสะบัดไปเลย
มหากาพย์ของจริงฮะ
อย่าลืมมาสะบัดกับพวกเรานะครับผม
เออถ้าพี่พี่ท่านไหนแบบว่า เอออยากเต้นก็ลุกขึ้นมาเลยฮะขอขอแบบมันๆที่สุดเลยฮะ
อ่าใช่ฮะ อ่าแต่
จริงๆไม่เคยมี feel แบบว่าเต้นกับแฟนคลับเลยสักครั้งอะแบบว่าลุกขึ้นมาเต้นอะแบบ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 เต้นกันเยอะๆอะ
ข้อเข่าพวกเราเป็นไงพวกเขาก็เหมือนกันแหละ แรงมาก แซว
แอล
มามามาก็สำหรับโชว์ต่อไปนะครับผมใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับมันเป็นตำนานมากเพลงนี้ก็ไปเจอกันโชว์ต่อไปเลยครับผม
ใช่ครับ ครับผม
เริ่มกันนะครับ